สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Escape the Darkness ในเกม Roblox นะครับ ก็แบบนี้เนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ทุกคนครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับ แบบนี้เนี่ยผมก็เคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากไปดูผมสอนเล่นเนี่ยก็ไปดูกันได้เนาะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้ง วิดีโอนั้นไว้ตรงเพิ่มการ์ดเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม end screen กับเพิ่มการ์ดเข้าไปเนาะ จะบอกว่าผมเนี่ยก็สะอึกอย่างตอนนี้ยังไม่หายทีอ่ะ ขนาดกินน้ำแล้วยังไม่หายที ก็เกมนี้หลักๆเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไป ทำภารกิจเนาะ เนี่ยจะขึ้นจุดประสงค์ใหม่เนาะ ให้เราเนี่ยไปทำภารกิจ เช่นเก็บกระดูกหมา เติมน้ำมัน หรือว่าจะเป็นการซ่อมเครื่องปั่นไฟเนาะ เครื่อง generator ที่เขาเรียกกันอะ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ต้องคอยหลบหนีฆาตกรด้วย มันจะกี้สะอึก จะบอกว่าคอยระวังฆาตกรที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะ มันจะเป็นไฟแดงๆอะ ฆาตกรไล่อภัย ฆาตกรไล่อภัย โอ้โห มันเอาไม่เลือกเลย มันหลายใจ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนฆาตกรไล่ใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็ต้องคอยแบบ จุกเนาะ จุกให้เพื่อนแบบไปทำนู่นทำนี่อะ ถ่วงเวลาผู้ล่าอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผีในเกมนี้เนี่ยก็มีหลายตัว ผีหลายตัวมีหลายความสามารถถูกไหมครับ แล้วก็ผู้รอดชีวิตเนี่ยก็จะมีพวกแบบ perk ability อะไรพวกนี้ด้วย เช่นแบบฮิวไว ทำภารกิจไวขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยตายใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็สามารถจะไปช่วยได้ มันจะเป็นไอคอนประตูนะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็จะมีเวลาต้องถอยหลังด้วย ถ้าเกิดว่าเราไปช่วยไม่ทันเนี่ยเพื่อนก็จะตายนะครับ ก็แบ่งหน้าที่กันไปนะครับ คนนึงไปช่วยเพื่อนบ้าง คนนึงไป ทำภารกิจนู่นนี่นั่นบ้าง แบ่งๆกันทำเนาะ เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องใช้ความสามัคคีกันอะ ปกติเนี่ยเราจะโดนผี เราโดนผีตีได้ประมาณ1ครั้ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าโดนตีครั้งหนึ่งเนี่ย เราก็จะล้มลงกับพื้นเลย ถ้าโดนตีแค่ครั้งแรกอะ แค่เจ็บเฉยๆ ยังวิ่งต่อไปได้ แต่ถ้าโดนตีครั้งนึงเนี่ย เราก็จะตาย จังหวะนี้เพื่อนโดนเนาะ ประตูแล้วไปก็ต้องไปช่วยเขาก่อน ใครอยู่ใกล้สุดเนี่ยก็ไปช่วยเนาะ อันนี้เนี่ยมาแย่งกันเรา เพื่อนเราเนี่ยช่วยเพื่อนออกมาแล้วใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็สามารถจะฮิวเพื่อนเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของเพื่อนได้ ปกติช่วยออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนจะเจ็บอยู่ เราเนี่ยก็สามารถจะไปฮิวเพื่อนได้ ให้เพื่อนเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งผีจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนี่ยขึ้นอยู่กับเสียงหัวใจ ถ้าเสียงหัวใจมันเต้นดังแล้วก็รัวเนี่ยแสดงว่าผีอยู่ใกล้ๆเรา เพราะงั้นเนี่ยคือเกมนี้ฟังเสียงสำคัญมาก เอาไปใส่ก่อนแล้วกัน ใครเอามาวางตั้งไว้เนี่ยไม่ยอมไปทำภารกิจ อู้ ผีตามไปมาแล้ว ปิดประตูอัดหน้า เมื่อกี้มันจะสูบพลังชีวิตทัพไทย แต่ไม่ได้สูบหรอกนะ ไม่ได้แอมฉันหรอก เฮ้ย วัดปะล่า วัดปะล่า อย่าสูบวิญญาณฉัน ไอคอนม่วงนี่มันอะไรกัน โอเคเรียบร้อย มันสูบวิญญาณเข้าไปแล้ว โอเค Tapthai โดนผีตีเนาะ ผีตัวนี้เนี่ยมันทำให้ไพ่มึนเว้ย Tapthai โดนตีไปแล้วครั้งหนึ่ง Tapthai ยังวิ่งต่ออยู่แต่ว่า ฮิวตัวเองก่อนแล้วกัน ผีตัวนี้ผีเมื่อกี้คือมันเกือบเหมือนมันทำให้ไพ่หลอนนะเห็นภาพมืดแล้วก็แบบเห็นผีปลอมบ้างอะไรประมาณเนี้ย ผีบางตัวมาวางกับดักได้แต่ผีตัวเนี้ยแม่งความสามารถแม่งโคตรอลังการเลยเพื่อนดาวไปแล้ว2คนชิบหาย hunter ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะถ้าไพ่ขอไม่ไปช่วยเพื่อนก่อนละกันเพราะว่าถ้าไพ่เนี่ยเจ็บอยู่ถ้าเกิดว่าถ้าไพ่โดนตีอีกครั้งนึงเนี่ยถ้าไพ่จะตายเลยเพราะงั้นเนี่ยควรจะฮิวตัวเองให้เลือดเต็มก่อนเนาะอันนี้เนี่ยคือไม่เข้าใจนะว่าเพื่อนในเกมนี้มีกี่คนเว้ยแต่ตอนนี้เนี่ยคือ ตายไปแล้ว2คนรอการช่วยเหลืออยู่2คน แล้วคือคนที่เหลือก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนอะ เพื่อนจะตายแล้วนั่นน่ะไม่มีใครไปช่วยหน่อยหรอ ตายแล้วไปวิ่งไปนะพยาทันไหมเนี่ย คือก็ไม่กล้าไปช่วยไงเพราะว่าเราเจ็บอยู่ ไปช่วยก็ได้ ไม่มีใครไปช่วยเลยนี่ มาช่วยแล้วจ้า เสียงหัวใจเต้นดังไหมนะปะนี้ โอ้แกลากไม่ใครลากใครมาแกลากใครมาแกลากใครมาคุณผู้หญิงเอ้ย เฮ้ยมันดักว่ะ จะขึ้นมาไหมจะขึ้นมาไหม อุ้ย โดนอีกแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าความสามารถผีบ้านี่แม่งจะไปเกลียดมากมองอะไรไม่ค่อยเห็น ต้องไปติดหลอนอะ ตายแล้วทุกคนเพื่อนล้มไป2แล้ว โอ้นี่ผีจริงนี่ผีจริงนี่ผีจริง รีบช่วยเพื่อนก่อนเนาะ เขาไปไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยเหลือใครคนเดียวหรือเปล่า โอเครีบปิดประตูอัดหน้าผีก่อนถึงเวลาผีเนาะตอนนี้เนี่ยมีคนรอการช่วยเหลือคนนึงโอเคเดี๋ยวไปช่วยคนนึงก่อน ระหว่างที่ผีเนี่ยยังไม่มาเนาะ มาช่วยและจ้าเพื่อนเอ๋ย ถ้าไพ่เนี่ยยังไม่โดนฮันตีเอ๊ะยังไม่โดนฮันยังไม่เคยล้มสักรอบนึงทีอ่ะ ชิบหายแล้วผีมาแล้ว ผีเอาใครแกจะเอาใครแกจะเอาใครไม่เอาใคร มีคนนึงรอการช่วยเหลือตรงนู้นอะชิบหายแล้วผีมันจะเห็นไพ่ไหมเนี่ยชิบหายชิบหายชิบหายไม่เห็นไพ่ ตรงนี้ไม่มีประตูให้ไพ่ปิดด้วยถ้าไปจุกผีไม่ได้ตาสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ทำไงดีเอ่ย สร้างแผ่นไม้ดักก่อน ไม่ทัน เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรามาแก้ตัวกันรอบนี้รอบที่แล้วเนี่ยเราก็ตายไปเนาะ ตายไปแบบว่าสมเพชมากคือแบบว่าบางทีนะถ้าไพ่อะตายไปแค่รอบเดียวใช่ไหมบางทีเนี่ยก็ไม่มีใครมาช่วยเลยบางตัวตายไป 2-3 รอบไอสัตว์ฉันจะมาช่วย ที่กูตายเนี่ยไม่มีใครมาช่วยถ้าไพ่เลย มันก็อย่างนี้อะเนาะเราด้วยความที่เราเป็นคนไทยอะเนาะ เราก็ต้องช่วยชาวบ้านเขาหน่อยแต่แม่งฝรั่งมันเคยช่วยกูไหมไม่เคยช่วย ผู้สังหารจะสละสิทธิ์ที่นี่รีบหนีเลยจ้ะสละสิทธิ์อะไร ผีมันจะเกิดตรงนั้นแหละรีบหนีเลยเนาะเรียบร้อย หัวใจได้ไฟเต้นละ ก็อย่างที่ไพ่บอกเนาะอย่าเดินไปเดินมาถ้าเกิดว่าเดินไปเดินมาปุ๊บผีเกิดหน้าถือว่าแจ็คพอตแจ็คพอตแตก อันนี้เนี่ยเป็น quest ก็คือปั่นไฟเนาะ เครื่องปั่นไฟเนี่ย ที่เขาให้เราปั่นเนี่ยต้องมีประมาณ2เครื่องแต่คือในเกมนี้จะมีประมาณ4เครื่องเพราะว่าเขากลัวว่าฮันจะเฝ้าเครื่อง ฮันเฝ้าเครื่องก็ยังไม่ปั่นอีกเครื่องได้ไง ต้องไปเห็น hunter ละ ถ้าไปขอเรียกผีว่า hunter แล้วกันเนาะเพราะเรียกง่ายดี ส่วนผู้รอดชีวิตเนี่ยไปขอเรียกว่า survivor แล้วกัน เวลาจะเรียก hunter ก็เรียกว่าฮันเวลาจะเรียก survivor ก็เรียก sur ง่ายไหม ฆาตกรจะเห็นแถบความสำเร็จที่เราปั่นอยู่เนาะ เพราะงั้นเนี่ยถึงได้แบบผีจะชอบมาหาเราตอนที่เราปั่นไฟอ่ะเพราะว่าผีเนี่ยเห็นว่าตรงนี้มีคนปั่นอยู่ก็เลยมาเอาเรา ฆาตกรก็ต้องคอยขัดขวางไม่ให้เราแบบทำภารกิจอ่ะเนาะ ฮันจะเฝ้าไม่ได้ไง เพราะว่ามันมีตั้ง4เครื่อง ถ้าไฟปั่นใกล้เสร็จแล้วเนี่ยฮันได้มาไล่ที่เลย ถือว่าโชคดีนะ มันปั่นได้ด้วยมันปั่นด้วยกันได้นะปั่นได้ประมาณ 2-3 คนเลยหรือบางทีก็ปั่นได้4คนต่อเครื่อง ตรงนี้เนี่ยมีคนปั่นอยู่ใช่ไหมถ้าไปเนี่ยกะว่าจะไปช่วยเขาปั่น ตรงนี้เนี่ยปั่นกัน3คนเลยมาถ้าไปจะเสริมแรงอีกคนนึงเป็น4คน เอามีคนโดน อ่ะค่อยไปช่วยแล้วกัน แบ่งหน้าที่กันค่ะทุกคน ใครจะไปช่วยใครจะไปทำภารกิจอะไร เสียงหัวใจเต้นแรงมากเพื่อน อ่ะเธอช่วยแล้วกันฉันไม่ช่วยก็ได้ ได้ข่าวว่าเธอหิวแต้มอ๋อเพื่อนไล่ผีไล่เพื่อนอยู่ อ่ะ ระหว่างที่เพื่อนกำลังจุกอยู่ก็ต้องทำภารกิจไปเนาะอย่าให้เพื่อนเนี่ยจุกศูนย์เปล่า แกล่อมันมาจากฉันแน่เลยอ่ะไอหัวทอง เสียงหัวใจเต้นถี่มาก โอเคผีเนี่ยมันก็จะมีไฟแดงอยู่เนาะเวลาเราจุกเนี่ยเราก็ได้รู้ว่าผีตรงไหน นึกถึงอย่างนั้นเลยนะไอเดนอะ ปกติจะมีไฟแดงอยู่เวลาผีแบบเข้ามาใกล้เรามาเนี่ย บางทีก็ระแวงหลังนะเปิดกล่องอยู่นะผีมาแบบ ด้านหลังนี่คือแบบ สะดุ้งอะ ไปเปิดเครื่องอื่นเพื่อนไปอย่ามาแย่ง เครื่องนี้เราจองแล้ว อ่ะวางเราเนี่ยต้องวาง6อัน ตู้ละ3ไอกระดูกหมาเนี่ยมันจะสปอนตามแมปเลยเว้ย แม่งเพื่อนก็โดนอีกละไปช่วยก็ได้หรือว่าเธอจะไปช่วยฉันไปช่วยเองดีกว่า เอามีคนมาช่วยแล้ว เพื่อนเหมือนไม่ค่อยเดินภารกิจกันเลยเหมือนต้องไปทำคนเดียว ทำภารกิจอยู่ไหมเนี่ยเพื่อน เหมือนแทบจะไม่เดินเลยภารกิจรอบนี้ แต่เวลาเกมนี้น่ะให้มันเหลือเฟือนะแต่ถ้าเกิดว่าเจอฆาตกรเก่งๆที่เขาเฝ้าแบบเขาโซนเครื่องบ้างเขาเฝ้านู่นเฝ้านี่บ้างเก่งๆอะไรมาเนี้ย ก็แบบอันตรายเวลาเนี่ยอาจจะไม่ทัน เสียงหัวใจไปดังแรงมากเลยอ่ะ ฆาตกรอยู่แถวนี้แน่เลย อย่านะจ๊ะ เอาไปวางก่อน เกมนี้เนี่ยภาพสวยมากเลยนะสังเกตเห็นไหมภาพมันสวยภาพดูมีอะไร โอเคถ้าไปใส่ตรงนี้ได้ มีคนโดนอีกแล้ว โอเคมา ผีกำลังไล่เพื่อนอยู่เนาะ ต่อไปจะอาศัยจังหวะนี้แหละไปช่วยเพื่อนแต่อันนี้แม่ง แกไปช่วยไป แบ่งหน้าที่เราทุกคนอย่าไปมุงกันช่วย แบ่งหน้าที่กันทำ เกมนี้เนี่ยรองรับเสื้อ 3D เนาะ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่ใส่ หัวใจเต้นแรงมาก เพื่อนโดนอีกแล้วชิบหายมันเห็นต่อไปแล้วเนี่ย เฮ้ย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 ไม่เห็นกูใช่ไหมไม่เห็นกูเนาะ ไปเอาเพื่อนไปอย่ามาเอาฉัน เห็นแก่ตัวมาก นี่ถ้าไปเสร็จไปแค่อันเดียวเองอะโอเคถ้าไปเหลือแค่วางกระดูกหมาอีกอันนึงก็จะถือว่าเสร็จภารกิจนี้เริ่มต้นอีกภารกิจใหม่อีกภารกิจนึง ฆาตกรเนี่ยไม่ค่อยเอาไหนเท่าไหร่นะเกมนี้แต่ว่าก็ฟาดเรียบไปหลายคนอยู่อุ้ยชิบหาย เจนี่แม่งลากฆาตกรมาหาภัยแต่มันคงไม่รู้หรอกว่าภัยอยู่ตรงนี้ แต่แกจะเดินตามฉันมาไม่ได้นะเว้ยฉันจะเอาภารกิจไปทำแหม่เฮ้ยถ้ามันเจอฉันนี่ เฮ้ยมันเห็นภัยว่ะ โอเคเฟสสุดท้ายเฟสเติมน้ำมัน ปกติ มันมีทุ่นเติมน้ำมันอยู่หลายทุ่นนะ อุ้ยเพื่อนโดนแป๊บนึงอยู่ใกล้ภัยเองอะต้องไปช่วยก่อนแล้วกันอ๋อคนนี้เราช่วยละ คือมันก็เล่นกันดีนะทีมนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยดำเนินภารกิจกันอะมันจะชอบไปแย่งกันช่วยมันก็เลยช้าเว้ย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเกมนี้ถ้าไปคิดว่าน่าจะ easy เพื่อนโดนไล่ ไอสาวนี้แม่งทำอะไรบ้างไหมเนี่ยเดินเฉยๆคือเหมือนวิ่งเล่นอะ ไม่เติมน้ำมันไม่เติมอะไรเลย จะมีคนไปช่วยไหมเนี่ยไอ้นี่แม่ง อ่ะแกไปช่วยไปแกไปช่วยไปเดี๋ยวฉันเติมเองก็ได้ เฮ้ยหัวใจเต้นแรง หัวใจเต้นแรงอย่างนี้อ๋อมันอยู่นู่น ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาเอาถังน้ำมันมาให้อภัยเนาะก็คือแบบประมาณว่าแบบฉันทิ้งน้ำมันไว้ตรงนี้นะเธอเติมให้หน่อยละกันเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเพื่อน ก็รู้หน้าที่รู้ดีนะ พูดถึงอะ ชิบหาย โอ้ เข้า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  เฮ้ยมันดักว่ะมันดักมันดักมันดัก แต่ไพ่ไม่ออกจากที่นี่แน่นอน โอ้มันดักเข้าไปเพื่อนอย่าไปทางนั้น เมื่อกี้เฉียดเฉียดอย่างแรงเลย เกือบโดนแล้วไหมล่ะ เพื่อนกลับเข้ามาก่อนเร็ว จุกไหวไหมเนี่ย ภารกิจไม่ได้เดินเลย อันนี้เนี่ยไปที่90กว่าแล้วถ้าไปจะเอาให้เสร็จให้ได้ ถ้าไพ่เนี่ยยังไม่เคยโดนอะไรวะ ยังไม่เคยโดน ล้มสักรอบหนึ่งอะ แต่ว่าอย่ามาล้มตอนท้ายเกมนะล้มตอนท้ายเกมนี่คือแบบอันตรายมากไม่มีใครมาช่วยเราแน่นอน โอเคทุกคนตอนที่ว่าเราเสร็จ3ภารกิจแล้วเนี่ยประตูทางออกก็จะเปิดเนาะมี2ประตูให้เราเลือก ก็คือแบบว่าการ hunter camp เหมือนเดิมนั่นแหละ คือ hunter จะเฝ้าทางออกไม่ได้ไงเพราะว่ามี2ทาง ไม่ทันแล้วจ้า ไล่ไปเท่านั้นแหละไม่มีใครเจ็บอะไรทั้งสิ้น โอเคทุกคนมาไปออกกันเถอะ บางคนเนี่ยก็พอออกแล้วใช่ไหมก็จะแบบยืนเยาะเย้ยฆาตกรบ้างอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะไปก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบ Escape the Darkness เนาะแบบนี้เนี่ยก็เป็นแบบที่สนุกมากเลยนะถ้าไปอยากให้ทุกคนมาเล่นมากๆก็เป็นแบบที่แบบเล่นเพลินๆได้อะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากจะได้เป็นผู้รอดชีวิตแล้วเนี่ยยังได้เป็น hunter ด้วยโอเคทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปของอภัยเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้ถ้าไปขอไปนะบ๊ายบาย